สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวย ประจำวันศุกร์ที่ แปด เดือนหนึ่ง พศหกสี่ นะคะ สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกไม่เหมือนกัน ก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้ากำลังหลุดอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลย เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ใครสนใจสูตรก็ทิ้งเมลไว้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแอดจะส่งเมลให้นะคะ ก่อนจะลงทุนนะคะ ให้เช็คดูรอบต่อรอบก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงทุนว่ายี่กีเขาจะเปลี่ยนสูตรไปทุกๆแปดรอบเก้ารอบนะคะ ไม่ก็สิบรอบนะคะ ก็ต้องเช็คสูตรก่อน แอดมีอยู่ด้วยกัน สิบสอง สูตรนะคะ เราจะคีย์แค่สูตรที่หนึ่งนะคะ คีย์ผลที่ออกในแต่ละรอบในสูตรที่หนึ่งเท่านั้น แล้วก็สูตรที่หนึ่งก็จะลิงก์ไปให้ทั้ง สิบสอง สูตรเลย ก็จะสามารถเช็คได้อย่างรวดเร็วนะคะ สูตรที่สี่นะคะ จะมาแนะนำคือสูตรที่สี่ แถวนี้เป็นรอบของยี่กีหนึ่งวันมี แปดสิบแปด รอบ รอบละห่างกัน สิบห้า นาที สามตัวนี้เป็นสามตัวบน สองตัวนี้เป็นสองตัวล่าง แล้วก็แถวนี้เป็นแถวที่แอดทำขึ้นมานะคะ รอบที่ สี่สิบสอง ห้องรวยออก สี่ สอง แปด เก้า เก้า นะคะ เราจะเช็คสูตรของเราให้เข้า สาม รอบติดแล้วค่อยลงทุนนะคะ สูตรที่สี่จะใช้ สาม ตัวบนนะคะ สาม ตัวบนหลักหน่วยก็คือ แปด บวก บวก สาม ตัวบนหลักสิบนะคะ ก็คืออ่า สอง แปด บวก สอง หรือ สอง บวก แปด ใครไม่มีคอมพิวเตอร์ก็สามารถจดลงในกระดาษก็ได้นะคะ ใช้หลักการแค่วิธีบวกวิธีเดียวเท่านั้นนะคะ สอง บวก แปด เท่ากับ สิบ นะคะ สิบ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ ศูนย์ นะ เพิ่มให้ได้ ห้า จำนวน ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ รอบที่ สี่สิบสาม ออก เก้า สี่ แปด หนึ่ง หก สี่ เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ แปด เข้าไหมคะ ไม่เข้า หนึ่ง เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ หก เข้าไหมคะ ไม่เข้า ต่อไปรอบที่ สี่สิบสี่เอารอบที่ สี่สิบสาม มาคำนวณ สาม ตัวบนหลักหน่วยก็คือ แปด บวก สาม ตัวบนหลักสิบ ก็คือ สี่ แปด บวก สี่ เท่ากับ สิบสอง นะคะ สิบสอง เอาแค่หลักหน่วยก็คือ สอง นะ เพิ่มเป็น สาม สี่ ห้า หก อ่า เราจะคำนวณได้ สูตรของเราจะคำนวณได้ ห้า ตัวนี้นะคะ แล้วก็เอา ห้า ตัวนี้ไปรูด ก็จะได้ ห้าสิบ ตัวนะคะ ถ้าลงทุนตัวละ หนึ่ง บาท ก็จะใช้ทุน ห้าสิบ บาทนะคะ รอบที่ สี่สิบสี่ ออก หก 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 เก้า หก นะคะ หก เข้านะคะ ทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางหกเข้า ทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง เก้า เข้าไหมคะ ไม่เข้า หก เข้าไหมคะ เข้า ทำสีแดงไว้ ต่อไปรอบที่ สี่สิบห้า เอารอบที่ สี่สิบสี่ มาคำนวณ สาม ตัวบนหลักหน่วยก็คือ หก บวกหลักสิบ ก็คือ หก หก บวก หก เท่ากับ สิบสอง นะคะ ได้นับเพิ่มนะคะ ได้ สอง แล้วก็นับเพิ่มเป็น สาม สี่ ห้า หก รอบที่ สี่สิบห้า ออก เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ เข้านะคะ ศูนย์ เข้าไหมคะ ไม่เข้า เจ็ด ไม่เข้า สอง เข้า ทำสีแดงไว้เข้า สาม รอบติดแล้วที่ สอง ตัวบนรูดหน้านะคะ เราก็ลงทุนที่ สอง ตัวบนรูดหน้าได้เลย ต่อไปรอบที่ สี่สิบหก เอารอบที่ สี่สิบห้า มาคำนวณนะคะ สาม ตัวบนหลักหน่วยก็คือ ศูนย์ บวก สาม ตัวบนหลักสิบ ก็คือ สี่ ศูนย์ บวก สี่ เท่ากับ สี่ นับเพิ่มเป็น ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่ สี่สิบหก ออก เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง สาม สี่ เข้านะคะ สอง ไม่เข้า หนึ่ง ไม่เข้า สาม ไม่เข้า ต่อไปรอบที่ สี่สิบเจ็ด เอารอบที่ สี่สิบหก มาคำนวณนะคะ สอง สามตัวบนหลักหน่วยก็คือ สอง บวก สาม ตัวบนหลักสิบก็คือ สี่ สอง บวก สี่ เท่ากับ หก นับเพิ่มเป็น เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ รอบที่ สี่สิบเจ็ด ออก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ เข้านะคะ ที่เราลงทุนไว้นะคะ ศูนย์ ตัวนี้ก็เข้า สี่ ไม่เข้า เจ็ด เข้านะคะ เจ็ด ตัวนี้เข้า ต่อไปรอบที่ สี่สิบแปด เอารอบที่ สี่สิบเจ็ด มาคำนวณนะคะ สามตัวบนหลักหน่วยก็คือ ศูนย์ บวกหลักสิบก็คือ ศูนย์ ศูนย์ บวก ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ นับเพิ่มนะคะ ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ รอบที่ สี่สิบแปด ออก หนึ่ง สาม เจ็ด สอง หก สาม เข้านะคะ เจ็ด เข้าไหมคะ ไม่เข้า สอง เข้าไหมคะ เข้า ทำสีแดงไว้ หก เข้าไหมคะ ไม่เข้า ตอนนี้เข้าแล้ว สอง สี่ หก รอบแล้วนะคะ ที่ สอง ตัวบนรูดหน้าเข้า หก รอบแล้วนะคะ ต่อไปรอบที่ สี่สิบเก้า เอารอบที่ สี่สิบแปด มาคำนวณ สาม ตัวบนหลักหน่วยก็คือ เจ็ด บวก สาม ตัวบนหลักสิบก็คือ สาม เจ็ด บวก สาม เท่ากับ สิบ นับเพิ่มนะคะ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ ศูนย์ นับเพิ่มเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ รอลุ้นรอบที่ สี่สิบเก้า นะคะ ว่าจะเข้า สอง ตัวบนรูดหน้าหรือเปล่า มี ศูนย์ มี หนึ่ง มี สอง มี สาม มี สี่ หรือเปล่านะคะ รอลุ้น รอลุ้นห้องรวยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ